ช่วงเดือนตุลามีดาวย้ายทั้งหมด5ดาวแต่ว่ามันย้ายกัน6ครั้ง นะ5ดวงแต่ย้าย6ครั้งเพราะดาวพุธย้าย2ครั้งดาวพุธจากตำแหน่งมหาอุดเกษตรเนี่ยยกเข้าตุลเป็นอุจจาภิมุขในวันที่6ตุลา 9:06 น.นะครับพระเกศยกเข้าพิจิก9ตุลา 8:46 พระศุกร์ยกเข้าพิจิกจากที่เป็นเกษตรในตุลน่ะเป็นพิจิกเป็นประ16ตุลา 7:07 น.พระอาทิตย์ยกเข้าตุลเป็นนิดนะครับ17ตุลา 4:57 พระอังคารยกเข้ากรกฎมาตรฐานเป็นนิด19ตุลา 8:06 น.แล้วก็พระพุธย้ายจังหวัดที่2จากอุจจาภิมุขเข้าพิจิก24ตุลา 4:45 เน้นย้ำเสมอนะครับว่าการดูดวงลักษณะเนี่ยเป็นการดูดวงแบบมหาภาคโดยการดูดวงที่ ทายโดยไม่ได้รู้ลัคนาในของท่านฉะนั้นฟังเป็นไกด์ๆไปไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตไม่สามารถเอามายึดถือเป็นโฟกัสชีวิตได้ฟังเพื่อจะได้ระมัดระวังอะไรที่ดีก็เก็บไว้ใช้อะไรที่ดีก็ระมัดระวังไปอย่างนี้ดีกว่าพี่น้องลัคนา ราศี พฤษภ มา เปิดเดือนมาแม่งก็เดือดเลยฮะ นะฮะ6ตุลาพระพุทธเจ้าเรือนการเงินยกเข้าอริตั้งแต่ เวลา 9:06 น.เป็นต้นไปจรร่วมกับดาวศุกร์เจ้าของบ้านได้มาตรฐานเป็นเกษตร ไอ้การเงินเป็นอริแบบเนี้ยถามว่าแย่ไหมนะมันจะแย่มากถ้าไม่มีศุกร์ช่วยนะพอได้ศุกร์จรมาเป็นคู่ธาตุตัวเนี้ยมีกำลังเรียกว่าหนักหน่อยจะสู้ได้การเงินมันก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันถึงได้มาในอีกความหมายของกรพระเคราะห์คู่นะฮะพุธศุกร์อีกคู่จะดูเบามักมัวเมาเสพสวนจนสมสารหาได้แต่จ่ายเยอะจริงๆท่านจ่ายแบบจำเป็นและแบบไม่จำเป็นจุดนี้ต้องระวังนะนี่อีกมุมหนึ่งคู่ดาวเนี่ยได้กลิ่นตัวหอมเนี่ยกลิ่นแล้วก็คู่ดาวตัวหอมมันจะมีคนเข้ามาหามึงเยอะแล้วมันหาในเชิงอริไงมึง ไม่ใช่มาแบบศัตรูนะแต่มันชอบมาแบบมาพร้อมกับปัญหานะเช่นพี่วันนี้ทำอันนี้ให้หนูหน่อยเงี้ย <laughs> ปัญหา พี่ทำอันนู้นให้หนูหน่อยดูอันนั้นให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปพุธนอกจากครองความหมายของการเงินยันเหนียมเอาความหมายของปุตตะอีกนะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ท่านจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบริวารพ่วงมาด้วยงานเส้นส่งลูกเรียนจ่ายค่าเทอมจ่ายเกี่ยวกับลูกหลานพี่น้องน้องอะไรพวกนี้เยอะนิดหนึ่งนะครับพฤหัสพักองศาตั้งแต่3ตุลายาวไปถึงวันที่13กุมภาพันธ์ปีหน้าไปเสร็จทั้งหมด133วันพฤหัสถอยเฉยๆก็ว่าไปอย่างแม่มันถอยมาทับมันถอยในลัคนามึงเนี่ย ถอยมาในลัคนาเนี่ยมันก็ถอยไปด้วยไงตัวพฤหัสมันใหญ่จะตายห่าพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภผลมันถอยโอเคมันแปลว่ารับผลเสื่อมถอยท้ายได้มาอาทายอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ในอีกมุมหนึ่งนั่นคือท่านต้องแสวงหาลาภผลจากที่อื่นๆไปด้วย นึกออกมาเมื่อลาภผลมันในตัวมันถอยปั๊บนั้นต้องไปหาทำถิ่นอื่นแล้วขุดทองอยู่ทองมันจะหมดเรารู้อยู่แล้วทองมันหมดเนี่ยมันต้องย้ายบ่อย้ายที่แล้วต้องไปลองหาแล้วต้องมานั่งปักแล้วไอ้ทองขึ้นไหมเปอร์เซ็นต์ทองขึ้นไหมเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆที่เคยทำมาแล้วสิ่งที่ล้างมาแล้วก็สามารถเอามาทำได้เหมือนกันไม่มีปัญหาข้อควรระวังของท่านคือหลังจากวันที่16ตุลา 7:07 น.พระศุกร์ยกเข้าเล็งลัคนาท่านมาตรฐานเป็นปักไม่พอสุดติดเศษพินทุบาทคือเรียกว่าแตกแล้ว อย่าลืมนะฮะศุกร์คือดาวประจำตัวมึงนะครับ แน่นอนฮะก็ต้องตั้งสติให้ดีนะจะทำอะไรก็ใจเย็นๆนะฮะระมัดระวังพอมันเสียหายในเรือนปัตตานีเนี่ยนับจากวันที่16ตุลาไป1เดือนจำให้แม่นจำให้ได้งดการลงทุน ความรักนะใครโสดช่างแม่มันจะเสือกมีนะใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ระมัดระวังการกระทบกันง่ายและอย่าให้แฟนลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรพวกนี้ในช่วงระยะนี้เลยนะครับ ตึงหน่อยพฤษภตึงหน่อยตึงหน่อยแต่เอาไปว่าโดยไอ้เรื่องสำคัญคือเรื่องตังค์หาได้เงินหาได้ไม่มีปัญหานะแต่ว่าไอ้เรื่องที่ต้องระวังเองก็มีพอๆกันนั่นแหละขอบพระคุณมากครับผมโหรพันพยากรณ์ครับชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกด follow ได้ทั้งในส่วนของพันพยากรณ์ทั้ง3แพลตฟอร์มทั้งแอปฟ้าแอปดำแล้วก็แอปแดงด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผมขอบคุณอาจารย์อ๋อด้วยนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีนะครับผม
ด้วยสถิติใช้วินิจคิดพิจารณา บอกทุกสิ่งด้วยศาสตร์เพื่อขจัดบาปวิบัตินานาร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยาก